สวัสดีค่ะ ถ้าซื้อหวยแล้วแม่นอย่างที่คิดถึง เรื่องที่ไอ้ขาหมูจะทำคอนเทนต์เนี่ยนะคะ ป่านนี้ดิฉันรวยแย่ไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แปลงสอง โอ้โห แปลงสอง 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 พอแปลงแรกมีข่าววันนี้ แปลงสองต้องมาแล้ว ค่ะ เอ่อ นายคนนี้เขาต้องทำตัวเป็นผู้มาก่อนการนะคะ เพราะวันนี้มีข่าวแปลงหนึ่งที่ฉันคิดเลยว่าเดี๋ยว จะต้อง มีไอ้คนนี้ออกก็พูดถึงแปลงสอง เพราะก่อนหน้านั้นเขาบอกอุ้ยเนี่ย แปลงสองต้องมาและวันที่สิบห้าเนี่ยแปลงสองจะต้องมาแน่นอนโซแล้วก็เอาเสียงเจ้าหน้าที่มาให้ฟังกัน งวดนี้มาอีกนะคะ เอาเสียงเจ้าหน้าที่มาอีก แต่คราวนี้บอกว่าผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้ว ว่าขออนุญาตเปิดเสียงทำคลิปได้ไหม เขาเขาบอกว่าได้ คือดิฉันอยากจะ คือถ้าถ้าเจ้าหน้าที่พูดว่าได้จริงๆเนี่ยนะคะ ดิฉันอยากให้ ผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจระดับสูงเนี่ยได้มองกันบ้างว่ามันใช่เรื่องไหมคะ ที่เจ้าหน้าที่ จะยอมให้ตัวเองเป็นตัวละครในการหาคอนเทนต์หาแดก ของพวกยูทูบเบอร์ มันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับสังคมเลย แต่ให้คุณกับกระเป๋าเงินของยูทูบเบอร์คนนี้ โดยการเอาเสียงพวกคุณออกมาเปิดครึ่งๆกลางๆนะคะ แล้วทำให้คนหลงเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ เขาเปิดสองครั้ง ครั้งแรกเขาเปิดสั้นๆ แต่ครั้งที่สองเนี่ยพลาดเปิดยาวไปหน่อย เลยทำให้วิเคราะห์ได้ชัดเจนขึ้น ไปฟังการเปิดครั้งแรกก่อนค่ะ
สองนะ
ยังไงนะพี่ยังยังยังติดประชุมอยู่หนังสือมาแล้วพี่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันวันศุกร์
มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมประมวลเรื่องส่งไปให้นครเอ้ยสกลนคร
ครับ
เพราะว่าทางทางที่ที่ดินเขาส่งหนังสือตอบมาแล้วว่าถ้ามันมีทิ้งเกินสิบปีอะไรเงี้ยก็เข้าดำเนินการตรวจยึดทำเป็น
ถ้ามีการทิ้งเกินสิบปีมีการตรวจยึดแล้วที่แปลงนั้นเกินสิบปีไหมครับ ตามที่ใหม่ชลวันลงกี่ปีครับ ใครที่ตามเรื่องนี้มาที่แปลงนี้ขาดนะครับไม่ได้เข้าทำประโยชน์เกินสิบปี ตั้งแต่ปีพศใดไปย้อนดูได้ในเพจใหม่ชลวัน แสดงว่ายังไงครับที่แปลงนี้จะถูกตรวจยึด เร็วๆนี้ตอนนี้หนังสืออยู่ที่สกลนครแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ผมทราบวันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินทางไปสกลนครด่วนผมอาจจะบินไป แล้วไปเช่ารถที่นู่น เพื่อที่จะลงพื้นที่ปักป้ายครับ อ่ะฟังอีกรอบนะครับแปลงที่สองนะครับแปลงที่สองเลยโอ้โหกำชิบหายเลยอ่ะฟังอีกรอบนะครับ
ค่ะ ตะโกนเหมือนคนบ้าคลั่งเลยนะคะ ผมทราบวันมาแล้ว เขาจะหยุดแค่ว่า ถ้า มีการทิ้งร้างเกินสิบปีจะถูกตรวจยึด อันนี้ทุกคนก็รู้ค่ะ จริงๆอาจจะไม่ได้ถึงสิบปีมันจริงๆมันจะอยู่แค่สองปี อะไรแบบนี้นะคะ แต่อันเนี้ย มันเป็นกฎระเบียบอยู่ทุกคนรู้ เขาบอกว่าหนังสือมาแล้ว ทางป่าไม้เนี่ยให้คำแนะนำมาว่า ถ้ามีการทิ้งร้างคือสำนักงานที่ดิน บอกว่าถ้ามีการทิ้งร้างเกินสิบปี ก็ให้ตรวจยึด แค่นั้นแล้วเขาตัดไป เห็นไหมเขาก็โอ้โหนี่แปลงสองเห็นไหมตามที่ชาละวันบอกว่านี่ทิ้งร้างเกินสิบปีแล้วจะต้องโดนตรวจยึดนะคะ แต่ตรวจใครยึดใคร ตรวจใครยึดใคร ที่ตรงนั้น ได้มีการไปแจ้งความใครหรือยัง สมมุตินะคะถ้าที่ตรงนั้นเนี่ยมีชื่อของช่างวา หรือแม่ช่างวาขอเข้าทำประโยชน์ แต่แล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์ทิ้งร้างเกินสิบปีผิดกฎหมายไหมคะไม่ผิดค่ะแต่ผิดระเบียบของป่าไม้ ก็ให้ยึดคืน จริงไหมคะ เพราะฉะนั้น ไอ้แปลงที่ไปตรวจที่เรียกกันว่าแปลงสองเนี่ยดูเหมือนจะไม่มียังไม่มีใคร โดนแจ้งความเอาผิดยังไม่มีใครตกเป็น ผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาเลยนะคะ แต่ไอ้ขาหมูนี่ตะโกนเสียงดังลั่นอยู่ เปิดครั้งแรกหยุดแค่นี้เดี๋ยวไปฟังการเปิดครั้งที่สอง มีท่อนแถมเกินมา แล้วดิฉันจะวิเคราะห์ให้ฟัง
ดูหนังสือมาแล้วพี่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันวันศุกร์
มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมประมวลเรื่องส่งไปให้นครเอ้ยสกลนคร
ครับ
เพราะว่าทางทางที่ที่ดินเขาส่งหนังสือตอบมาแล้วว่าถ้ามันมีทิ้งเกินสิบปีอะไรเงี้ยก็เข้าดำเนินการตรวจยึดทำเป็นปลูกป่าหรือเป็น ธนาคารไปเป็นป่าชุมชนไป
อันนี้ สำคัญ เลยจากตรงนั้นมานิดนึง เขาบอกทางที่ดินเนี่ยก็แทงเรื่องออกมาว่าถ้ามีการทิ้งร้างเกินสิบปีก็ให้ตรวจยึดแล้วก็ให้ดำเนินการปลูกป่าเป็นสวนป่าชุมชนหรืออะไรยังไงก็ว่าไป นั่นก็คือ ยึดเอาจากคนที่ ไปขอทำประโยชน์คุณไปขอทำประโยชน์แล้วคุณไม่ทำทิ้งไป ป่าไม้ก็ยึดคืนอันนี้ถูกต้องตามกฎระเบียบแต่ยึดคืนแล้วยึดคืนเอาไปทำอะไร เอาไปทำเป็นสวนป่าก็คือปล่อยให้มันเป็นป่าทำเป็นสวนป่าทำเป็นอะไรไปก็คือปล่อยให้มันเป็นป่าชุมชนไป ตรงนี้สำคัญนะคะ ที่บอกว่าตรวจยึดและไอ้ขาหมูก็เย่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 มันต้องอย่างนี้ แต่ยึดพอถังอย่างนั้นคือเขาอธิบายว่ายึดเอาไปทำอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นสวนป่า ปล่อยให้มันเป็นสวนป่าชุมชนไป ไม่ให้ละไอ้คนที่ไปขอทำประโยชน์แล้วไม่ทำเนี่ย ทิ้งร้างไปแล้วไม่ให้ละเอาคืนมาแล้วตอนเนี้ยไอ้ที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นผืนป่าเพราะฉะนั้นที่ของช่างวาถ้าจะมีการมาปักป้าย มันก็กลายเป็นมันกลายเป็นที่ป่าแล้วเพราะว่า ช่างวาหรือคนที่มีสิทธิ์ ไปขอทำประโยชน์ไม่เข้าทำ เกินสิบปีมันก็จะถูก ตรวจยึดแล้วก็ ให้ทิ้งร้างไป ให้เป็นสวนป่านะคะ
ครับ ถ้าเกิดว่ามีการเข้าใหม่ก็ตรวจยึดดำเนินคดี ครับ ถ้ามีการเข้าเข้าไปทำประโยชน์ใหม่นะครับ
ถ้ามีการเข้าไปทำประโยชน์ใหม่หลังจากที่ขาดมาสิบปีจะเข้าดำเนินคดีแสดงว่าหลักฐานที่เราส่งไปเกินสิบปีไหมครับ
Parce que les actes parlent plus que les mots.
ตามเคยค่ะตะเบงเหมือนเป็นตุ๊กตาเสียกบาล เขาบอกว่า ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการทิ้งร้างเกินสิบปีก็ให้ไปตรวจยึดและเอาไปทำเป็นสวนป่า นะคะปักป้ายตรวจยึดเป็นทำเป็นสวนป่าคือริบคืนไปทำสวนป่า หลังจากนั้น ถ้าทำเป็นสวนป่าแล้วมีการบุกรุก เข้าไปอีก อันเนี้ยก็ให้ดำเนินคดี ตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีใครตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ที่ตรงนั้นมีคนขอทำประโยชน์แล้วทิ้งร้างไปสิบปีป่าไม้ก็จะมาปักป้าย ยึดว่านี่เป็น ป่านะ เอาคืนเป็นผืนป่าเป็นป่าชุมชน หลังจากนั้นถ้าปักป้ายแล้วเป็นป่าชุมชนแล้วหลังจากนั้นถ้ามีใคร ไปบุกรุก ก็จะถูกจับดำเนินคดี ขั้นตอนของแปลงช่างวาที่ไปตรวจกันเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนที่ตรวจว่า เข้ามาทำประโยชน์ตามที่ได้ขอไว้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้มาเกินสิบปี ก็ ยึดเข้าไปเป็นป่าแต่อย่าลืมว่า มันมีการ ร่วม กัน ปลูกหญ้า จะเป็นทำเป็นที่เลี้ยงวัวหลังจากนั้นต้องทิ้งไปเพราะว่าน้ำท่วม ทำไม่ไหวซ่อมไม่ไหวแซมไม่ไหว เพราะฉะนั้นมันมีการพยายามเข้าไปทำประโยชน์ ก่อนที่จะครบสิบปีไหม จะโดนยึดไหมถ้าอย่างนั้น เพราะว่าก่อนที่จะครบสิบปีมันมีการเข้าไปพยายามจะปลูกหญ้าเอาวัวไปเลี้ยงอยู่ มันก็กลายเป็นที่เลี้ยงวัวมีการใช้ประโยชน์โดยการปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ไม่ได้เอาไปทำอะไรอย่างอื่นเพราะที่น้ำท่วมไม่เหมาะที่จะปลูกอะไรใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นว่าปล่อยให้หญ้าขึ้นแล้วก็เอาวัวไปเลี้ยง เป็นทุ่งหญ้าสำหรับวัว เพราะฉะนั้นทำประโยชน์ไหมคะ ไม่ได้ปลูกอย่างอื่น แต่ทิ้งให้หญ้าขึ้นเพื่อไปเลี้ยงวัว ก็ต้องดู แต่หลังจากนั้นถ้ามีใครไป ถ้าสมมุติว่าไปตรวจยึดแล้วนะคะ ถ้าไปปักป้ายตรวจยึดจริงๆ หลังจากนั้นถ้ามีใครเข้าไปอีก อันนั้นเราจะผิดละ แต่ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่มันยังไม่มีใครผิด มันผิดแค่ที่ว่าคุณไปขอทำประโยชน์แล้วคุณไม่ทำ อันนี้ต้องตรวจสอบ ว่าจริงหรือเปล่า คุณทิ้งไปสิบปีจริงหรือเปล่า ถ้าทิ้งสิบปีเขาจะไปปักป้ายตรวจยึด อันนี้จะกลายเป็นป่าชุมชน ไม่ใช่ของคุณแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำประโยชน์แล้ว หลังจากปักป้ายถ้าคุณเข้าไปอีก คุณเข้าไปทำอะไรก็ตามที อันนี้ถึงจะดำเนินคดี เพราะฉะนั้นตีความตรงนี้ดีๆ ที่เจ้าหน้าที่เล่า ไม่ใช่ออกมาตะโกนเหมือนคนบ้าคนบอ มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนี้ ตีความดีๆค่ะ ที่ตรงนั้นตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความใครทั้งสิ้น ยังไม่มีการปักป้ายอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบว่าทิ้งร้างเกินสิบปีไหม ถ้าเกินสิบปีก็ให้ยึดคืนเป็นของกรมป่าไม้ หลังจากนั้นถ้ามีใครเข้าไปอีกถึงจะผิด ถึงจะจับดำเนินคดี เพราะกลายเป็นของป่าไม้แล้ว แต่อย่าลืมว่าทิ้งเกินสิบปีไหม เขามีการร่วมมือกัน คิดว่าจะปลูกหญ้าแล้วก็เอาวัวมาเลี้ยง ตรงนี้แหละค่ะ เข้าไปทำประโยชน์หรือเปล่า ต้องรอให้ป่าไม้พิจารณาอีกทีหนึ่ง ตามคำให้การที่เขาให้ให้กัน ว่าตกลงเขาได้เข้าไปทำประโยชน์ไหม การทำประโยชน์ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปลูกไปอะไรยังไง แต่ขอให้เกี่ยวข้องกับการ เอ่อ เกี่ยวข้องกับการเกษตรว่างั้นเถอะ การลงหญ้าเป็นพื้นทุ่งหญ้าที่จะไว้เลี้ยงวัว ในยามที่น้ำไม่ท่วม ถือว่าเป็นการเข้าไปทำประโยชน์ไหมคะ ดิฉันคิดว่าใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่ฉวยโอกาสแป้งหนึ่งมาเดี๋ยวกูสอง คือฉวยโอกาสทำคอนเทนต์นำหน้าคนอื่น ว่ากูเนี่ยเป็นตัวนำเทรนด์ คนอื่นเขาอยู่ที่แปลงหนึ่งกูแปลงสองแล้วว่ากูก็ไปแปลงสามไปแปลงสี่ไปแปลงสารพัดแปลง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเป็นรูปธรรมสักแปลง แปลงแรก ถ้าไม่ได้บูมน้อย มาช่วยมาพาไป ไม่มีทางเลยค่ะ เพราะผลการตรวจที่เป็นฝีมือไอ้หมูครั้งแรก ป่าไม้มุกดาหารมองว่านี่ไม่ใช่การลุกป่า ไม่ใช่การลุกป่า คิดดูดีๆ